เฮ็ดนาพี่น้อง โอ้ สุดยอดบรรยากาศอีหลี อ๋อ นี่ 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 เขาเจ้ากำลังตั้งวงกันอยู่ โอ้ แก้หลังแก้เอวครับพี่น้อง เป็นตาม่วนเนาะ ไถนาเสร็จ นั่งเว้ากันเซาเมื่อย ผู้ใดน้อฮู้จักก่อนนี่ คนบ้านข้อยเด้นี่ โอ้ พี่น้อง บรรยากาศ น้ำไหลดีขนาดครับ น้ำเหมือง น้ำเหมืองที่ไหลเข้านาพี่น้อง ชาวบ้านอำเภอปง จังหวัดพะเยาครับ EP นี้มาเลาะทางท่งทางนาจักหน่อย มาเบิ่งบรรยากาศ เขาเจ้าพากันเฮ็ดนาหรือยัง บางหม่องก็มีน้ำและบางหม่องบ่ทันมีน้ำครับ อันนี้ก็ยังบ่ทันมีน้ำนี่ แต่อันนี้มีน้ำแล้ว อันนี้นี่สะพานข้ามรถแทรกเตอร์เด้พี่น้อง พี่น้องคิดว่ามันสิข้ามได้บ่ แต่เขาเจ้าก็พากันข้ามอยู่ตลอดเด้ ข้ามสะพานใหม่นี่แหละครับ แม่น้ำมันจะไหลมาถึงภูพุ้นครับ มันจะมีเขื่อนมีอ่างเก็บน้ำอยู่ หรือว่าฝายนั่นเอง น้ำก็ไหลไปตามนี่แหละ ไปเข้านาพี่น้องเพิ่น พู้นวิวงามขนาด มุม 360 องศาจะเป็นภูเขาทั้งนั้นครับ พู้นพี่น้องเบิ่งน้ำติล่ะ น้ำทางเหนือมันบ่คืออีสานนะครับ น้ำทางเหนือนะมันเป็นน้ำขี้ดินขี้โคลนเนาะ ถ้าเป็นอีสานมันก็บ่ค่อยมีโคลนเท่าใด มันจะเป็นขี้ทราย ปนกับพวกดิน ดินขาวๆ อะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นทางเหนือเนี่ยมันจะเป็นน้ำขี้ดินแต๊ๆ ดินจะ พู้นหลายตังป่าตังดอยไปแล้วครับ โอ้ น้ำไหลดีขนาด ตรงนี้ก็สิมีท่อครับ ท่อน้ำเข้ามานี่ มาออกพี้ แล้วก็สิมีรางเหมืองไปอีกทางพุ้นอีก บ่าวโจ้สิพาพี่น้องขับรถเลาะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มาทางนี้มันสิมีหยังเป็นตาเบิ่งแหน่ ไปบ่ได้ละมั้ง ฮอดนี่ละบ่นี่ ทางคือมาส่งยากแท้ มันเป็นทางคล้ายๆ แบบทางอันมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทางรถแทรกเตอร์ผ่านนะครับ บ่ฮู้ว่าสิไปออกไสคือกันพี่น้อง เลาะไปนำกันเรื่อยๆ ครับ โอ้ ฝนเริ่มสิมาแล้ว แต่ส่วนมาก 80% บ่ทันหว่าน บ่ทันดำ เพราะเขาเจ้าพากันถ่าน้ำ ทางเหนือนี่เฮ็ดนา ถ้าบ่มีน้ำนี่เฮ็ดบ่ได้เด้อครับ บ่คือทางอีสานเนาะ ทางอีสาน ทางอุบลเห็นเขาเจ้าพากันไถๆ แล้วก็หว่านเลย หว่าน ถ้าน้ำมันออกมา ถ้าฝนตก มันก็สิมีข้าวออก แต่ทางเหนือมันสิเป็นนาดำซะส่วนใหญ่ เบิ่งดินเด้อ ดินมันบ่คือกันนะกับทางพุ้น โอ้วิวงามขนาดเลย ทางนี้มันออกไหนนะแม่เนี่ย
ไปออกกาดบ้านดูเลยพุ่นน่ะสนใจพุ่นน่ะ
อ๋อการมาดูเลยล่ะ
ครับรถออกไปเรื่อยๆ
อ๋อเลาะไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ เตรียมแล้วพร้อมสีดำแล้วครับหน้าดำ หน้าดำสิเป็นน้ำแบบนี้ล่ะลมแห้งกันนะพี่น้อง ลมนี่แบบสุดยอดเลย ไปต่อครับเพิ่นว่าออกกาดบันดู บาวโจก็บ่เคยมาจักเทื่อดอก โอ้ ออนซ่อนน้ำเขาเจ้าเนาะพี่น้อง น้ำไหลดีขนาดเลย พี่น้องเบิ่งน้ำ แบบว่าไหลแบบ ไหลตลอดอะเบิดวันเบิดคืนไหลปล่อยไหลเพราะว่าเวลาฝนตกมาน้ำ ถ้าบ่ปล่อยเข้ามาหน้าก็ปล่อยลงท่าซื่อๆนะครับ นี่เบิ่งที่ละน้ำมันไหลมา ป๊าดข้างบนมันสิมีอ่างเก็บน้ำอยู่ครับทางที่ฝนตกพุ่นนั่น เบิ่งทางนี้ครับเฮา เดินทางต่อครับ วิวงามขนาดเลย มาเถียงนานี่นะ เวลาหน้า แล้งเขาเจ้าก็สิปล่อยงัวปล่อยควายนำทุ่งนาล่ะปล่อยให้มันอยู่ โอ้ยงามขนาดเลยพี่น้อง เราโจมักอันนี้แล้วนี่ มาเถียงนานี่มันงาม ไปกันต่อครับ อันนี้ เถียงงัวอีหลี แต่ว่าบ่มีคนอยู่ดอก มีอยู่บ่ บ่มีคนอยู่ดอก ถ้าอยู่สิบ่ได้ยุงมันหลายแฮง สาบขี้งัวเต็มเลย โอ้วิวกลางทุ่งนาพี่น้อง นั่งเล่นอยู่นี่จะข้าวบ่ นั่งแล้วเถียงนี่นะ มาชมบรรยากาศก่อน เถียงนาเถียงนา เถียงนาทำเลทองบ่าวโจสิมาเถียงนาทำเลทอง บ่ได้ทำเลดีดอกทำเลทองคือบรรยากาศมันงามนะพี่น้อง บรรยากาศมันดีหลายทั้งพูนเป็นหมู่บ้านเห็นบ่ บ้านกองแหล่ บ้านนุน บ้านสวนค้าหลายบ้านครับทั้งพูนก็ เป็นผู้ข้ามดอยลูกนี่ไปกับพูนล่ะแปลบ่แน่ใจว่าอำเภอปัวหรืออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ข้ามไปกับประเทศไอจังหวัดน่านแล้วครับพี่น้อง นี่เบิ่งที่ละเถียงนา น้ำก็ไหลดีดี สุดยอดเลย ถ้าพูนเขาเจ้าก็เริ่มหว่านแล้ว แต่รถมันไปบ่ได้พี่น้อง ถ้าไปต้องย่างไป ซุมที่อยู่กลางๆนี่เวลาสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันสิลำบากแหน่จักหน่อยนะ เพราะว่าทางรถบ่ค่อยมีเข้าไป ต้องให้คนที่อยู่ข้างหน้าก่อน พี่น้องเห็นทางบ่ มันทางพุ้นมันสิหว่านแล้วมีทาง ที่อยู่ข้างในถ้าบ่มีทางออกนี่ ออกทางนี้บ่ได้ ก็ต้องถ้าให้คนอยู่แคมทางนั่นเพิ่นเก็บเกี่ยวผลผลิตซะก่อน ถึงจะออกผ่านไปได้ กะซั้นบ่ได้ครับพี่น้อง เวลาปลูกเฮาต้องปลูกก่อน เพราะว่าถ้าปลูกหลัง ทางหน้าเพิ่นปลูกก่อน เฮาก็สิเข้ามาบ่ได้ เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ต้องเก็บทีหลังหมู่คือกัน ปลูกก่อนเก็บหลังเนาะ มันสิเป็นแนวนี้ เพราะว่านาเจ้าของมันอยู่ข้างใน มันสิเป็นนากว้างๆเลย หลายเจ้า ทางพุ้นรถไถกำลังสิตีดินครับ ตีโรตารี่ โอ้ ดินเหนียวเลย ดินเหนียวของแท้เลยพี่น้องนี่ เบิ่งดินเด้อล่ะนี่ ดินมันสิออกสีแดงๆ ปกติทางภาคอีสานเวลาไถนี่มันสิบ่เป็นฮอยรถแนวนี้ใหญ่ปานนี้ อันนี้นี่ ถ้าแดดมานี่แข็งนี่เป็นก้อนเลย ย่างนี่แทบบ่ได้เลยนี่ ว่าแม่นนั่นก้อนหน้าผาเอาโลด ก้อนหินเอาโลดพี่น้องนี่ มันแข็ง ปะ เฮาสิเลาะออกไปทางนี้พี่น้องว่ามันสิออกฮอดไส ไปต่อครับ ไปต่อ ไปกิน บ่แม่นภาษาส่วย บางคนก็ว่าภาษาส่วย บ่าวโจก็งงอยู่ ภาษาส่วยมันสิออกภาษาเว้าบ่คือภาษาอีสานนะ คนละแนวคนละแบบนะ ก็ยังว่า บางคนก็ว่าภาษาส่วย ภาษาส่วยมันจะคำเว้าคล้ายๆ ทางภาษาเขมรคล้ายๆกันบ่ บางคำก็คือกัน แต่อาจจะบ่คือ 100% นั่นนะ โอ้ บรรยากาศดีหลาย สุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งน้ำติล่ะ น้ำไหลเลย มีท่อเสียบเข้ามา โอ้ ฤดูทางการทำนาครับ ฤดูทำนาภาคเหนือ เป็นนาดำ บ่าวโจก็บ่ฮู้คือกันว่านาดำกับนาหว่าน ปริมาณข้าวที่ได้มันสิคือกันบ่ แต่เท่าที่สอบถามไทบ้านเพิ่นว่าถ้าเป็นนาดำเนี่ยข้าวมันสิงาม ผลผลิตมันสิเต็มเม็ดเต็มหน่วย บ่คือนาหว่านน่ะนะ ผู้ใดเคยเฮ็ดนาครับ ลองเปรียบเทียบเบิ่งว่าการเฮ็ดนาดำ การเฮ็ดนาหว่านแบบไหนมันสิดีกว่า แล้วก็ฮะ ลบต้นทุนค่าลงค่าแรง ค่ารถไถ ค่าปุ๋ย ค่ายา ทุกอย่างเลย แบบไหนมันสิคุ้มกว่า แบบนี้ก็เป็นการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งครับพี่น้อง แต่ที่แน่ๆบรรยากาศดีแฮง <laughs> บ่าวโจมาบรรยากาศนี่ล่ะ ฝนเริ่มสิมาแล้ว มาบ่เป็นหยัง เฮาสิไปต่อ เดินทางกันต่อครับ อยู่ใต้ฟ้าสิย้านหยังกับฝน แต่ฝนตกนี่การขับรถนี่ต้องระมัดระวัง ย้านฟ้าฟงฟ้าผ่าก็พอปานนั้น ถ้ามันตกอีหลีเฮาต้องเข้าฮ่มล่ะ แต่พอจูสิขับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศไปนำ ลมมันสิแฮงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ลมพัดแฮงขนาดพี่น้อง เบิ่งใบหญ้าคาเด้อ แม่นอยู่บ่หญ้าคาอยู่บ่ บ่แม่น บ่ฮู้ว่าทางมันสิออกได้บ่นี่ เพิ่นว่ามันออกได้ก็คือสิออกได้เนาะ อู้ ทางคือมันยากแท้ ถ้าอยู่แถวนี้เขาเจ้าบ่ได้พ่นยาฆ่าหญ้ากันไง อันนี้คือนาหว่านเด้นี่ หว่านแล้วมันจะบ่ค่อยงามปานใด หญ้ามันออกอะ โอ้ ออกได้อยู่บ่ ไปบ่ได้ สุดทาง <coughs> สุดทางอีหลีพี่น้อง ไปบ่ได้ โอ้ แม่ใหญ่นั่นว่าทางออกได้เพิ่นว่า มันสิออกได้ในซ้ายนี่ มันทางสุดเลยเด้นี่ อ๋อ พุ้นบ้านดู่พุ้น อ๋อ มันไปบ่ได้หยังวะ อ๋อ สิโอยหน้ากลับเลย มอเตอร์ไซค์มันก็ไปบ่ได้คือเก่า ถ้าบ่คนย่างอีหลีนะพี่น้อง เฮาสิกลับรถไปทางพุ้นครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง กลางทุ่งนา ตอนนี้เป็นฤดูกาลทำนาครับ ทางภาคเหนือ ทางพู้นพี่น้องเห็นบ่ ดอยภูลังกาครับ อาจจะเห็นลางๆ หน่อยจักหน่อยครับ ดอยภูลังกา เป็นดอยที่สูงที่สุดในอำเภอปง จังหวัดพะเยาครับ หรือว่าสูงที่สุดในจังหวัดพะเยาเลยก็ว่าได้ เอาเลาะเลาะเลาะไปทางพู้นครับพี่น้อง ก็จะเป็นจังหวัดน่านทางนี้ ทางล่างหม่องนี้เลย อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน เลาะเลาะไปทางอำเภอท่าวังผา เข้าอำเภอปัว เข้าไปทางพู้นแหละพี่น้อง ไปทางอันอำเภอเมือง จังหวัดน่าน โอ้ บรรยากาศดีขนาด เขาเจ้ากำลังเฮ็ดนาพี่น้อง โอ้ สุดยอดบรรยากาศอีหลี อ๋อ นี่ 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 เขาเจ้ากำลัง ตั้งวงกันอยู่ โอ้ แก้หลังแก้เอวครับพี่น้อง เป็นตาม่วนเนาะ ไถนาเสร็จ นั่งเว้ากันเซาเมื่อย ผู้ใดน้อฮู้จักก่อนนี่ คนบ้านข้อยเด้นี่ แม่นอยู่บ่ สุดยอดบรรยากาศอีหลี บ่าวโจสิบอกให้พี่น้อง โอ้ พี่น้องเห็นภาพนี่บ่ ภาพที่อยู่ตรงหน้าพี่น้องนี่ คือเป็นอีหยังที่แบบ ผมเชื่อว่าบ่าวโจมัก พี่น้องก็ต้องมักแน่นอน พู้น ทางพู้นก็เป็นหมู่บ้าน รถไถ โอ้ สุดยอด สุดยอด บรรยากาศดีครับพี่น้อง อันนี้เป็นคอกงัวครับ คล้ายๆ เถียงนี่แหละ ข้างในก็น่าจะมีห้องนอน บ่มีห้องน้ำห้องท่าเบิด น่าจะเป็นหม่องคนอยู่ ทางพู้นกำลังไถ เขาเจ้าน่าจะถิ่มรถไถไว้ตรงนี้แหละครับ มอเตอร์ไซค์เมือบ้านพี่น้อง เพราะว่าบ่ต้องเอาไปนะ มันยากนะ ขับมอเตอร์ไซค์คือสิง่ายกว่า บ่าวโจมักมุมนี้ใช่ไหมพี่น้อง มาบ่ สุดยอด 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 โอ้ <laughs> กำลังม่วนกัน นี่แหละวิถีชีวิตชาวนาพี่น้อง บางคนก็หว่าน ด้านหน้าเขาเป็นนาหว่านครับ นี่นาหว่าน อันนี้นาหว่าน ทางพู้นเป็นนาดำเท่านั้น กำลังอันปั่น มื้ออื่นน่าสิเป็นการลงกล้า แล้วก็ดำได้เลยครับพี่น้อง สุดยอด วิถีชีวิต สุดยอดบรรยากาศ ทางเหนือครับ ท้องฟ้าก็สดใส ทางนี้ก็เข้าไปทางอันอำเภอจุน อำเภอดอกคำใต้ เข้าพะเยา แล้วก็เชียงรายได้ครับ ไปแหย่ทางอำเภอเชียงคำ ไปน่าน ไปน่านก็ได้เลย ทางนี้ไปแพร่ครับ ไปจังหวัดแพร่ ทางนี้ไปจังหวัดแพร่ นี่แหละครับ ทางเหนือ ทางพู้นมันสิเป็นภูเขาอหย่างเนาะพี่น้อง บ่าวโจอยากให้พี่น้องเบิ่งนะ แถวนี้ตะเว็นตกดินแล้วเด้ ทางพู้นบ่ทันตก ยังมีอันเงาของไอ้ดวงอาทิตย์อยู่ ตอนนี้เวลา 6 โมงกว่าๆ ดอยภูลังกา มื้อนี้เห็นชัดขนาดดอยภูลังกาเนี่ย บ่าวโจเคยขึ้นไปแล้วพี่น้อง สูง สูงแฮง แต่หน้าฝนนี่โอกาสที่จะเห็นยอดภูนี่น้อยเพราะว่า ฝนตกมามันก็สิมีก้อนเมฆ ปกคลุม ถ้าพูนพี่น้องเห็นด้านหน้าบ่ บรรยากาศดีขนาดมีเถียงนา โอ้ทางพู้นการ ตั้งวงบ่แม่นอยู่บ่นั่น บรรยากาศดีสดชื่นครับ โอ้มุมนี้งามพี่น้องมุมนี้งาม ได้ยินเสียงธรรมชาติบ่พี่น้องเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เสียงกบเสียงเขียดมันฮ้อง โอ้สุดยอด ลมก็แรง ฝนเริ่มสิมาแล้วครับพี่น้องฝนเริ่มสิมาแล้ว บรรยากาศดีหลายครับทางเหนือ อากาศเย็นสบายสบาย วิวก็งาม ไปทางไหนหันซ้ายหันขวาก็มีแต่ภูเขาครับ มีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้สีเขียวๆ EP นี้ก็มารอทาง เส้นทางคือเก่าครับ มาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆตัวอำเภอปงจังหวัดพะเยากัน มองนี่ก็เป็นลานกีฬา เขาเจ้าเฮ็ดแบบดีเลย ลานกีฬาของเทศบาลตำบลหยังก่อนเนี่ย <laughs> พ่อใหญ่นี่ <laughs> บ่เบรกเลย บ่แม่นรถอัน10ล้อขึ้นเนินเขาต้องชะลอให้เพิ่นนั่นน่ะ เทศบาลตำบลปงครับพี่น้องเทศบาลตำบลปง จังหวัดพะเยาครับ วิวด้านหน้าเฮาก็เป็นเทือกเขา อุทยานแห่งชาติดอยภูนางเนาะทั้งคุณเนาะ เขตกั้นระหว่างอำเภอปงกับอำเภอดอกคำใต้ครับ มันก็สีแน่นี่แหละพี่น้องรอชมบรรยากาศ ถนนหนทางเฮ็ดใหม่ ทางกำลังสวยกำลังงาม เฮ็ดใหม่แล้วหญ้าบ่ทันหลายครับผ่านไปอีกประมาณปี2ปีก็ สิมีแต่หญ้าออกแล้วบัดนี้ ตอนนี้เวลาเที่ยงหน่อยๆแต่ว่าอากาศบ่ร้อนเลย สบายเย็นสบายๆเลย วิวงามครับพี่น้องอากาศเย็นสบายๆ มีรีสอร์ทมีทุ่งนา มีหยังให้เบิ่งหลายๆอย่าง นี่ก็เป็นทุ่งนากว้างๆโล่งๆเลย พอหมุนกล้องไปด้านข้างมันสิล่มเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้อง มันจะว่าที่ล่มตีเข้ามาพอดีนะ ต้นกฐินก็หลายหลายแคมทาง นี่เขาเจ้าก็เริ่มเฮ็ดบ้านอยู่ข้างนอกแล้ว เริ่มเฮ็ดอยู่ข้างนอก อันนี้ยังเลยนี่ ถนนเฮ็ดใหม่จะได้ซ่อมเหรอเฮ็ด ถึงครึ่งเดือนครึ่งปีเดี๋ยวบ่ทันถึงเลยนี่ ยังคือมาพากันซ่อมแล้วถนนก็ได้ โอ้ เฮ็ดก็บ่เฮ็ดมันดีแต่แรกเนาะ ในฐานะประชาชนนี่ผู้เสียภาษีนี่ บ่นแล้วก็ตำหนิติเตือนได้เบิดแล้วพี่น้อง นี่มันทางใหม่แท้ๆ แต่ก็ จนได้เฮ็ดทางใหม่เบิ่งติล่ะผุเบิดแล้วนี่ เฮ็ดให้อายบ้านอายเมืองเขา ปู มันปูทางดำมันปูบางโพดพี่น้องปูบางแห้งนั่นพี่น้องประมาณถึงอยู่บ่10 เซนนี่ ประมาณ10 เซนซะไป ถึงอยู่บ่10 เซนประมาณนี้10 เซนมันสิบ่ใหญ่ไปบ่นี่ พี่น้องคิดว่าเท่าไหร่นี่ พี่น้องคิดว่าเท่าไหร่ ถ้า10 เซนก็สิ หลายโพดเนาะประมาณ 5-6 เซนซะไปเนาะ โอ้เฮ็ดขี้หลายโพด ว่าให้มันพังจังไดล่ะ แล้วเบิ่งทางนี่สิเฮ็ดเกือบ2 ปีได้เฮ็ดกว่าสิแล้วบัดยามสิผุนี่ นี่กำลังใส่ประมาณ บ่เกิน3 เดือนนี่เปิดใส่เพราะว่า เมษาต้นเมษาบาโจขึ้นมาอยู่แต่ว่าทางก็เฮ็ดบ่ทันแล้วเลย บ่ถึง3 เดือนดอกนี่พังแล้ว ผ่านมาทางนี้นะ เฮ็ดจังไดล่ะเนาะ เว้าจักหน่อย ขี้ลายโพด บ้านหนุนกับบ้านหนุนอำเภอปงตำบลปงจังหวัดพะเยา ฝนก็เริ่มมาเลยเขาต้องฝ่าวเมื่อแล้วพี่น้องนี่ ฝนกำลังสิมา พี่นี่เบิ่งเส้นทางแล้วกันพี่น้องเบิ่งทางนำเบิ่งบรรยากาศนำ อ้าวให้จังได้บ่เนี่ย ฝนก็มาตกแห้งแท้ล่ะ สิฮอดบ้านอยู่บ่เนาะ